ยาก็พอละ
ใช่ไอ้ไอ้ตากระต่ายบิน
กากระตายบินอย่างเงี้ย
บอกให้ติดเลยมากีต้าร์น่ะ
ไหมเอาไหมมากีตาร์ไหมพี่รถ
เออสวยตัวนี้สวยสวย
พี่โต๊ดพี่โต๊ดเปิดกล่องให้ดูหน่อยดิ
เออไอ้นี่มันสวยพี่รถเพราะมันเป็นเหล็กล้นๆใช่ไหมพี่รถ
อืม
มันเอาอะไรไปติดมันดูมันดูมีแบรนด์ไง
ปี๊บปี๊บนี่ซื้อมาเท่าไหร่พี่โต๊ด
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
สองมีสองปี๊บปี๊บกลางไม่เกี่ยว
มีสองปี๊บปี๊บกลางไม่เกี่ยว
อันนี้มันให้มาอยู่แล้วใช่ไหมบอร์ดเนี่ย
ใช่มี inner ให้อยู่แล้วแถม inner มา
อ๋อเขาเรียก inner ใช่ไหม
ใช่
เอาเอาพี่รถมันดูมีแบรนด์พี่รถเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สแตนไอเป็นอลูมิเนียม
มันดูมีแบรนด์มันดูมีแบรนด์
มีแบรนด์จะมีแบรนด์
นี่ไงมีโอวีโน่แล้วติด
แต่เนี้ยมันเปิดได้สองข้าง
อืม
ผมเรียกเปิดได้ข้างเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่
ของพี่ทศเปิดฝั่งนี้ก็ได้
อ๋อ
โอ้
แต่ล็อกไว้ละไม่เปิด
ดีว่ะผมว่า
ดีกว่า เดี๋ยวขี้ขี้ไปถ้าก็ล็อกก็ต้องบินเลยดิ
ความถนัดอะ
เปิดอันนี้หน่อยได้ไหมพี่โต๊ด
เออเออใช่ใช่ใช่ไอ้นู่นมันรับลมใช่แล้วพี่ทศ
มันบอกว่าเอา
เออจริงก็แหละพี่ทศมันล็อกไว้มันแล้วมั้ง
เอาอันนี้ฝั่งนี้ล็อก
อ๋อมันล็อกไว้
เออพี่ทศอันนี้มันรับลมใช่พี่ทศใช่ไหมพี่ทศ
เออ
อ๋อ
อ๋อของพี่ทศไม่มียางกันน้ำเนี่ย
ไม่มีไม่มี มันบอกว่ามีมันก็เข้าพี่ มันก็เลยบอกว่า
แต่ก็เข้าน้อยกว่านั่นแหละ
อ่ามันจะเข้าน้อยกว่า แต่ถามว่าตรงนี้มันทำร่องลึกให้เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมมันทำมาผมจะ
ลองสวมลองสวม
อ่าร่องสวมผมจะทำให้ลึกขึ้น
ไม่ให้ไม่ให้น้ำมันย้อน
อ่า ไม่ให้น้ำมันย้อน มันก็จะเข้าบ้างแต่ก็น้อยเห็นว่างั้นอะ
อืมอ๋อของผมมันมียางเนาะ
อันนี้ยี่ยี่ห้อที่คนทำให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ร้านเขาเลย
ใช่ใช่แบรนด์แบรนด์ ของทองมั้งเนี่ยทอง
ทอเหรอ
ไอ้นี่
ต่อต่อหรือว่าต่อหรือไม่
ทอง ต่อแล้ว
ชื่อต่อ เออ
ต่อเอ็กเวนเจอร์ออกเป็นชื่อเขาเลย
เออชื่อเขาเลย
อ๋อ นี่ว่าทอไอ้พวกที่มันถือค้อนน่ะ
เออคือ
ที่มันทำมัน
ต่อต่อเออมันบอกว่า
ต่อ
อันนี้สั่งที่ไหนในเพจหรือในอะไร
ต่อ ในเพจในเพจ
ในเพจ
อ๋ออันนี้มันเป็นมีเนียมใช่ไหม
พรีเนียมครับนี่นี่นี่พรีเนียม ได้เรื่องน้ำหนักเบาด้วยแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมด้วย
แต่อันกลางนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่ไม่ได้มาด้วยกันอันกลางนี่นี่เอ็ดวูฟนี่
กลางไม่เกี่ยว อันนี้ อันนี้ของเอ็กบูฟ
เอ็ดวูฟอันนี้เป็น
สั่งตรงจากจีนอันเนี้ย
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ก็มีเนียมเหมือนกัน
น่าจะปีเนียมเหมือนกัน
มีเนียมแต่เขากุ
แต่ยิงทราย
ดีไซน์เออมีเนียมเหมือนกัน
สียิงทราย นี่เปิดดูได้รถ
อันอันกลางนี้เท่าไหร่นะ
อันกลางนี่ท้องเลย
แพงกว่า
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
เอออันท้ายยังแพงกว่าคู่อยู่แล้วถ้าคิดหารนะ
อ่าไม่แล้วไม่มีด้วยนะ เพียวๆอย่างนี้เลยนะ
อันนี้ไม่มี inner
โล่งๆเอาแต่นี้มีอันนี้อันนี้
อันนี้แบบโหดโหด
เอออันนี้มีอันนี้มียาง
มียาง
ก็เปียกอะ เข้า
แต่ก็เปียกเข้าเหมือนกันนะ
เอ๊ะของผมไม่ใช่ยางแบบนี้พี่ทศมันเป็นยางที่ยืด
ยาง ยืดอ๋อ
ยืดหยุ่นเลยมันน่าจะไม่เข้า
อ๋อ
อันนี้ก็เข้า
แต่ก็ยังว่านะมันแพงกว่าเลยพี่ทศเนาะ
อืม
มันเป็นยางที่มีบวมบวมบวมอ่ะเพราะงับไปมันจะแฟบ
มันมันชุดโลโบอะ ใช่ เข้าไปมันก็อ่า
เออใช่ มันก็จะมันก็จะไอ้นี่
นะบวม แต่บ้านมันจะสนิทใช่ไหมโดน
มันจะสนิทกว่า
อืม
แต่อันนี้ของพี่ทศไม่ใช่ยางบวมไงเป็นยางยางธรรมดา
อันนี้ อ่า แต่ไอตัวเนี้ยมันอยู่ข้างในมันก็จะช่วยซับไปหน่อยนึง
อ่าครับ
น้ำก็มีกระเด็นบ้างนะ เข้าที่ไปครั้งที่แล้วนี่โดนเป็นน้ำมี
ใช่ใช่ แต่ของผมไม่เข้านะ ไปลุยฝนมาหลายทีแล้ว
อ่า ผมให้ลองตัวนี้เลย
มันเป็นยางเนี่ยโดนที่ที่อ้วนขึ้นมานะ เวลาเราเปิด มันก็จะพองขึ้นมายางอะนะ
อ่า
ใช่ใช่
แต่เวลาเราปิดมันก็แวบสนิทไปเลยนะลองดูไม่ได้จะมาให้ดู
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
เล็บข้าง
ตัวนี้แม่หล่นหล่นสลับเลย
อืมนี่นี่เขาติดที่เท้าแขนนี่ไง
เออ
เนี่ยคนคนซ้อน
ที่เท้าแขนอีกโฆษโฆษณาขายสินค้าเลยที่เท้าแขน
คนซ้อนคนซ้อนโดน
คนซ้อนดูคนซ้อน
การกันหลับกันหลับกันล่วง
กันหลับกันร่วง
อ๋อ
ของเอสวุฒเหมือนกัน
อ๋อคนคนซ้อนว่างั้นเถอะ
ได้ล็อกไว้ล็อกไว้
ล็อกไว้ล็อกไว้นี่ ชุดเดียวนี่สองพันเจ็ด
พอพอจะเอ็นนะเอ้ยสะกิดเอวพอดีเลยเอ๊ะอ่าตื่น
พี่ต๊ดปิดอันนี้ให้ผมดูหน่อย
ปิดเหรออ่า
อืม เรียบร้อย ล็อกได้ ไม่ต้องกลัวโจรเอา
แล้วปลดเร็วนี่ให้ดุนดูอยากดูอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปลดปลดปี๊บออกนะพี่เจ้าต้องไขอะดุนดูที่ปลดเร็วอย่างนี้ เวลาจะสัมภาระออก
เร็ว
อ๋อ
อะไรกันนะแม่โอ้กินเยอะแล้วเนี่ย
อ๋อมันปลดปลดไวได้
โอ้ไอ้ซื้อตอนแรก
ไว้ได้
อ๋อ ปลดแค่นี้เอง
ไว้โลเนี่ยฟิตยังไม่ได้นั่นเลยที่ตอน
นี่แหละ
ผมนึกว่า
แรก
มีกุญแจล็อก
ยุ่งยากนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
แล้วไอ้คิวให้มาเมื่อกี้มันโด
ก็กุญแจก็ตัวเดียวกันไว้เดียวกัน
อ๋อ ตัวเดียวกัน
อืม
อ๋ออันนี้มันก็มันก็มีลูกยางอะเนาะ
ใช่ใช่โอ้แต่แต่ขี่
กัน
คือเวลาเราปลดออกเขาเต็นท์
มาเมื่อกี้ ขี่มาเมื่อกี้แบบแน่นมาก
ขี่ลูกยางกันสะเทือนนะเนาะ
อ่าใช่
มันจะได้ไม่ดัง
นี่ลังคิดให้ดูนะเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วหลายๆอย่างรวมกันนะผม
ก็มันได้ส่วนลดค่าส่งนะค่าทีบางทีมันมีต้องเก็บโค้ด
เฮ้ยมันคนละร้านกันไปด้วยมีโค้ด
อ่า
นิดหน่อยค่าส่งไม่ได้ได้ทั้งหมดด้วยยี่สิบสามสิบแล้วด้วยเนาะลาซาด้า
มันมีไฟกระพริบเหมือนไฟรถตำรวจเลยนะ
นี่
รูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยที่ว่าหนาเตือนเนี่ยเนี่ยหนาไหมมันบอกไม่
เท่ๆเลย
ไปก็เจอ
ถึงพันอ่ะ ไม่ถึงพัน
ไม่ดีหรอกถ้าไม่ถึงพัน
มาเดินเองด้วยนะ
แล้วอย่า อย่าไปเล็งราคามันเลยถูกเกินไม่ดีนะพี่ทศเชื่อผม
แล้วมันบอกว่ากันน้ำได้ด้วยอ่ะไอ้ตัวเนี้ยดี
มันมันก็ต้องบอกว่ากันมันก็กันได้แหละพี่
ใหญ่บึ้มเลยทรง ADV
เออโอเค
แต่มันไม่ได้กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
750
มันก็ต้องมีอายุมาเดี๋ยวจะไปเชื่อของถูก เอาเอาอย่าต่ำกว่าพันอย่าไปซื้อ.